Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้วันคล้ายวันเกิดของคุณอะไรครับ
ไม่ได้บอกชื่อมา
คุณแนนอ๋อ
คุณอะไรนะ
คุณแนน
แนนโอ้
รู้สึกว่าจะเป็นหวานใจของเสี่ยบิ๊ก
ใครครับ
อ่ะ ยังไงก็ขอให้คุณแนนมีความสุขมากมายแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ยั่งยืนในเรื่องของชีวิตคู่ด้วยแล้วกันนะครับขอให้รักกันนานๆนะครับขอให้ดีเจบิ๊กอย่าเจ้าชู้แล้วกันนะครับนะ ยังไงก็มีความสุขมากมายในวันคล้ายวันเกิดวันนี้แล้วกันนะครับจะเจ็บจะจนจากพวกเราเอทีมแล้วก็โรงเรียนบัวทองนะครับ Happy birthday to you. สำหรับขนมเค้กก้อนนี้นะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะครับ
ทำไมทำไมฮะ
เก็บไว้ให้คนข้างหลังมาเช่าต่อนะครับ
อ๋อ โอ้โหจะจะทนน้ำลายได้ไหมฮะตะกี้เป่าน้ำลายไม่รู้กี่หยดแล้ว
หัวค่ำนี่ยังพอทนได้พี่
เหรอ
ดึกๆเข้ามาหน่อยนะ
อ๋อ
เค้กนี่ไม่เป็นหน้านะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวมอบเพลงนี้ให้คุณแนนแล้วกันนะฮะ
ครับ ฮะ โอ้
ฮะ
ไม่รู้
อะไรนะอะไรนะ
อ๋อมีแหวนด้วยโอ้ มีการตะไคร้กันด้วย
เซอร์ไพรส์
อ๋อ ใส่นิ้วนางนิ้วนางอ่ะ พิเศษสำหรับเจ้าของวันเกิดแล้วกันนะครับ Raise strings and lazy heart and hold inside my heart. I ain't alone, the rooms and getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder it is the dream we had is always there together. Oh, and hold my you take me there. It's nice to do to see you once again, my love. I was from close to far away. Love to see you once again, my love. Suddenly, I go to work and it seems so far away. But I got so to myself.